ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คลิปนี้ครูดาจะมาแนะนำหน่วยการเรียนรู้นะคะ ใบงาน ของหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่นะคะ ใบงานแรกนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ถามเด็กๆเกี่ยวกับภาพ ว่าชุมชนของเรามีสถานที่ใดบ้าง ให้เด็กๆบอกนะคะ โดยผู้ปกครองบันทึกคำพูดของเด็ก และการแสดงความคิดเห็นของเด็กไว้ข้างล่างภาพนี้นะคะ ใบงานที่2ค่ะ ผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองอ่านนะคะ อ่าน คำบอก ด้านหน้า ไป บรรทัดแรกคือผู้ปกครองบอกกระเป๋านะคะ และให้เด็กๆค้นหาภาพไหนคือกระเป๋านะคะ และให้เด็กๆนะคะวงกลมล้อมรอบภาพ ตามคำบอกของผู้ปกครองนะคะ และให้เด็กๆระบายสีนะคะ ใบงานที่3ค่ะ ระบายสีภาพที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆเห็นว่าภาพไหนเหมือนกันนะคะ ระบายสี2ภาพนั้นนะคะ ภาพที่เหมือนกัน2ภาพนะคะ และระบายสีเดียวกันนะคะ ภาพที่เหมือนกันระบายสีเดียวกัน ภาพที่ไม่เหมือนไม่ต้องระบายนะคะ ใบงานที่4ค่ะ พาน้องกระต่ายไปกินแครอทนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอหรือสีเทียนก็ได้นะคะ หาทางขีดไปเรื่อยๆ หาทาง มีทางไหนบ้างที่จะพาน้องกระต่ายไปจนถึงแครอทได้นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นไปนะคะ พาน้องกระต่ายไปกินแครอทนะคะ ภาพใบงานที่5ค่ะ จับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ โดยผู้ปกครองนะคะ ชี้นำเด็กๆให้นับนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ได้5ภาพนะคะ ภาพไหนที่มีจำนวนเท่ากัน ภาพนี้นะคะ ก็นับ 1 2 3 4 5 เท่ากัน โยงเส้นนะคะ โยงเส้นภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ครูดาคิดว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ทุกคนเก่งมากค่ะ ค่ะ คลิปแนะนำใบงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ ใบงานหน้าครูดาจะมาแนะนำใบงานในหน่วยการเรียนรู้หน้าในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ตั้งใจทำการบ้านนะคะ